สวัสดีครับทุกคนผมบอสนะครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับมารีวิวร้านโดนัทที่มีความแบบชิควัยรุ่นสุดยอดเลย และนี่คือรายการบอสบอก บอสบอก แล้วบอสมันเป็นใครวะ ครับผมวันนี้นะครับผมอยู่ในโครงการ Reference สาทร and วงเวียนใหญ่นะครับโครงการนี้นะครับมีร้านโดนัทที่มาเปิดเป็น Pop Up Store ซ่อนอยู่ในโครงการนี้นั่นเองนะครับชื่อว่าร้าน DROP BY DOUGH โอเคครับสำหรับร้าน DROP BY DOUGH นะคะจุดเด่นของเขาครับก็คือเป็นโดนัทหน้าตาต่างๆ รสชาติต่างๆนะครับวันนี้เราลองสั่งมา 4 รสชาตินะครับก็คือ Raspberry Rose นะครับ Bacon Cheddar Cheese Double Chocolate ครับแล้วก็อย่างสุดท้ายครับจะเป็นเมนูที่เป็น special สำหรับ Pop Up Store ที่ Reference แห่งนี้นะครับก็จะเป็นเมนูที่ชื่อว่า Lemon Cheese นั่นเองนะครับ ราคาของโดนัทที่นี่นะครับก็จะมีราคาอย่างตัว Raspberry เนาะ95 บาท Double Choc 95 บาท เบคอน 115 บาท แล้วก็ตัว special นะครับอยู่ที่ 130 บาทนะครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมจะลองชิมจากตัว basic ก่อนเลย ผมคิดว่าน่าจะเป็น ตัว Double Chocolate นะครับ นี่ทุกคนข้างในเขานะครับเขาก็จะมีเป็นตัวซอสช็อกโกแลตอยู่ข้างในโดนัทด้วยนะครับ เคยกินโดนัทนี้ปะ ที่เขาจุ่มกับน้ำตาลทรายอะแบบมีความคล้ายๆกันแต่พิเศษขึ้นมาคือ จะมีไส้ช็อกโกแลตข้างในแล้วก็เคลือบด้วยช็อกโกแลตข้างบนนะครับแต่ช็อกโกแลตก็ ไม่ได้เข้มข้นขนาดนั้นเดี๋ยวผมจะลองไปที่ ราสเบอร์รี่เลย โอเคครับเดี๋ยวผมจะลองชิมตัว Raspberry Rose นะครับ ตัวนี้อร่อยมันเป็นความเปรี้ยวที่กลมกล่อมนะครับแล้วก็มีกลิ่นกุหลาบเหมือนเรากินชากุหลาบอะแต่จะมีความเปรี้ยวของราสเบอร์รี่เขาบอกว่าตัวนี้เป็นเมนูที่ต้องสั่งนะครับเวลามาที่ร้าน DROP BY DOUGH นะครับนี่มาเบคอนต่อ นี่ครับโดนัทหน้าเบคอนนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่เข้าใจนะว่าเฮ้ยโดนัทแม่งเป็นของหวานเบคอนแม่งคือของคาวแล้วทำไมเอาถึงของคาวมาใส่กับของหวานผมก็งงเหมือนกันนะครับตั้งแต่ผมไปกินไอติมปลาทูนะครับหรือว่าไอติมหมูกระทะนะครับผมก็งงว่าทำไมเอาของคาวมาเล่นกับของหวานแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลองตัวเบคอนกับโดนัทนะครับตามสไตล์ของร้านนะครับก็จะมีไส้นะครับเราขอลองชิมก่อนว่าเป็นซอสอะไร เป็นเชดดาร์ชีสนะครับ อันนี้ก็อร่อย อันนี้ก็อร่อย เบคอนชีสขนมปังโดนัทและซอสมันแบบ เข้ากันอ่ะ มันละมุนมันแบบโอเคไปด้วยกันได้แบบถูกต้อง อย่างสุดท้ายนะครับ ที่เป็นเมนู special ของ Pop Up Store แห่งนี้นะครับ ก็คือตัว Lemon Cheese นะครับผม และนี่ก็มีชีสเหมือนกันแต่ไส้ข้างในจะเป็นไส้แบบคัสตาร์ดเลมอนนะครับ จะมีความแบบเปรี้ยว โอเคก็เป็นโดนัทเปรี้ยวที่เป็นเปรี้ยวของลูกเลมอน แล้วก็มีความเค็มของชีสนิดนึง แต่รสชาติเปรี้ยวของเลมอนจะโดดขึ้นมาชัดมากกว่า คนที่ชอบเปรี้ยวอ่ะคิดว่าน่าจะชอบตัวนี้ด้วย แต่เราว่าตัวนี้มันเปรี้ยวไปสำหรับเรา ถ้าจะกินโดนัทที่มีรสชาติเปรี้ยวนะเราจะเลือกตัวที่เป็น Raspberry Rose มากกว่า สุดท้ายนี้นะครับผมจะลองจัด rank สิ่งที่ผมชอบจากสี่รสชาตินี้ที่สั่งมานะครับ โดยอันดับหนึ่งนะครับผมขอยกให้เป็น Raspberry Rose นะครับ เป็นโดนัทที่เปรี้ยวหวานลงตัวอร่อยรองลงมาครับก็เป็นตัวนี้เลยเบคอนเชดดาร์ชีสนะครับ อันที่3นะครับก็เป็นเลมอนชีสครับ ส่วนสุดท้ายก็จะเป็นตัว double chocolate นะครับ ถือว่า plain สุดละกันแบบ safe ๆถ้าสมมติใครยังไม่อยากลองอะไรที่มันแปลกใหม่มาก็เป็น double choc ก็ได้ นอกจากร้านนี้นะครับจะมีโดนัทนะครับให้เราได้เลือกหลาย ๆรสแล้วครับก็จะมีแบบพวกเครื่องดื่มนมชากาแฟให้สั่งควบคู่ไปได้ด้วยนะครับ และสำหรับ DROP BY DOUGH นะครับ สาขาที่โครงการ Reference สาทร- WONGWIAN YAI เป็น Pop Up Store นะครับ ที่จะเปิดให้บริการแค่เฉพาะถึงสิ้นปี 2565 นี้เท่านั้นนะครับ ใครอยู่แถวนี้นะครับ สามารถแวะมาลองชิมได้นะครับ ก่อนที่ Pop Up Store นี้จะปิดไปนะครับ การเดินทางนะครับ สามารถนั่ง BTS ลงสถานีกรุงธนบุรีนะครับ แล้วก็ต่อวินมอเตอร์ไซค์5 บาท 10 บาทนะครับ ก็สามารถมาถึงที่โครงการแห่งนี้ได้นะครับผม และถ้าหากใครนะครับที่มาไม่ทันสาขา Pop Up Store แห่งนี้นะครับเขามีสาขาหลักนะครับอยู่ที่อุดมสุขนะครับ แล้วก็จะมีสาขาอื่นๆ ได้สามารถ search หาสาขาต่างๆ ได้ที่เว็บไซต์ได้เลยนะครับว่า DROP BY DOUGH และถ้าใครถามว่ารู้ได้ยังไงให้บอกว่าบอสบอกนะครับ แล้วเจอกันเทปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผม
บอสบอก แล้วบอสมันเป็นใครวะ วะ วะ